โอเค พี่อยู่ข้างผม ไปทางไหนเรา
ไปทางไหน ไปดักช่องแคบดีกว่า เผื่อมีเรือมา
A หรือ D อะเรือตรงกลาง
ตรงกลาง ไปดักช่องแคบตรงกลาง
จัดไป
เผื่อมีหลงหลงมา
เฮ้ย ช่องแคบตอปี้ใช้ดีมากนะ เพราะมันหลีกหนีไม่ได้
ใช่
ตอปี้โหลดโหลดช้ามากอะ
หย่อนตะปี ก็ใช่ไง
แต่มันโอเคอะมันยิงข้างละหกลูกอะ <laughs> ของผมอะเดี๋ยวผมจะปาดไปที่ช่องแคบแล้วจะปล่อยควันเอาไว้นะบดบังทัศนียภาพไว้ก่อน
ได้
ต้องมีคนมาช่องแคบนี่แหละแน่นอน
มาช่องแคบมึงก็เจอหกกระบอกอะ
ตอปี้หกลูก พร้อม ข้างละหกลูก
ข้างละสาม
ผมยิงแบบยกซ้ายยกขวายกขวายิงหกลูกปั๊บยกซ้ายยิงอีกหกลูก <laughs> ไม่โดนสักลูก <laughs> โอเค เริ่มปล่อยควัน มีเรือดักเราช่องแคบเหมือนกันพี่ดักอีกทางหนึ่งโอเคเลี้ยวหลบฝั่งหน่อยโอเค ควันปิดช่องแคบเรียบร้อย ไม่มีใครเห็นเรา
ปล่อยไปแล้ว <chuckles> นี่เป็นไงมีตอบโต้กลับมาด้วย
ใครอ่ะ
บุ๋ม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 
ปล่อยเล่นๆไป เดี๋ยวนี้มันยิงโดนพวกเดียวกันได้แหละ ไม่ได้นั้น damage ไม่ลง เมื่อก่อนยิงโดนพวกเดียวกัน damage ยับเลย เย้ย
หืม
ตกใจตอปี้ผ่านหน้า
อะไร ป๊อปปี้กู
ไม่มีใครให้ยิงหรอกแถวนี้ ไม่มีใครกล้ามาหรอก นอกจากเราจะโผล่ไปอะถ้าเราโผล่ไปนี่คือกลางสนามรบเลยนะ
ใช่
พลิ้วดีจังเรือ นั่นแน่นั่นแน่มีคนยิงตอดมาในควัน
เออมีมีมีตอดมีตอดมีตอด
มันคิดว่าเราแอบอยู่ในนั้นนะเราไม่เข้าไปหรอก <laughs> เอาไงดีเรา
อ่ะ
เราจะพุ่งไปทางนี้เลยไหม หรือว่าเราไปช่วยเพื่อนยึดทางดีไหม
เดี๋ยวขอดูก่อน
หรือว่าจะมาอัดทาง A ทาง A เพื่อนเราจะแตกเนี่ย
ไปทาง เอ
แต่ว่าไอ้ดอนมันเรือพิฆาตเหมือนกัน
ไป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 ทาง เอ
โอเค มุ่งหน้าไปทาง A ครับผม
ติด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 ไม่มีใครอยู่ในระยะโอ้โหต่อหน้าต่อตาอ้อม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 เขาไปอ้อมเขาไปอ้อมเขาไปอ้อมเขาไปหน่อยเขารักกันรักใครรักกู
ไม่มีหรอก <laughs> ไม่มีหรอก
ไม่มีหรอก ใครไปรักมึงนี่เป็นไงนี่สัตว์
โดนไหมนั่น
พยายามยิงกูใหญ่เลยมันทำไมมันยิงไกลยังวะ
มันเรือพี่ไอ้มันเรือนั่นนะพี่ เขาเรียกเรืออะไรนะ ของเรา
เรือประจันบาน
ใช่ใช่ใช่มันเรือประจันบาน มันยิงไกล และยิงเยอะด้วย ยิงเรือประจันบาน สักกะลำ เอ๊ะ หรือว่าลำนี้ดีกว่าวะ ลำนี้ไม่ได้
ติดว่ะ
มันเลี้ยวอยู่ เอาลำนี้ดีกว่า ลำนี้ตรงดี จัดไปหกลูก เปลี่ยนเป้าหมาย มีเรือใกล้ระยะสิบกิโลพี่
อ่าไอ้เหี้ยไม่โดนกู
กำลังช่วยยิงอยู่ครับ
โอ้โหสัตว์อื้อหือกูไม่น่าหยุดเลย
ถอยมันถอยมันถอย มันใส่เกียร์ถอยหลัง
ถอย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 ไปรวมกับเพื่อนถอยไปรวมกับเพื่อนถอยไปรวมกับเพื่อน
โอเค รับทราบ
เยอะเกิน
เปิดควัน พลางตัวในการหนี ว้ายใบพัดเรือเสียหาย เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยว
โอ้เหี้ย
แตกแล้วเหรอ
ยังไม่รู้โดนสตีนอะไร
ผมเข้าควันละ ผมปล่อยควันละ ปล่อยควันแล้วหนีละ
มันยิงคลื่นสัญญาณมาจับอ่ะ
อ๋อ แล้วตอร์ปิโดมันจะตามพี่ไอ้นั่นอ่ะ <laughs> มันยิงตอร์ปิโดก่อนแล้วยิงคลื่นสัญญาณแล้วให้ตอร์ปิโดตามมาหาเรา แต่ก็มีโอกาสที่จะไม่โดนเหมือนกัน เรือดำน้ำอ่ะส่วนใหญ่ใช้วิธีนี้
หนีละหนีละหนีละกูหนีละ
ผมก็หนีเหมือนกัน มาทางช่องแคบเหรอ
ไม่
ยิงข้ามเขามา
มันก็ยังยิงกูสัตว์
พี่บอกช่างลงไปเชื่อมอุดรูก่อนได้ไหม
<laughs> เออ
เห็นเลือดพี่แล้วผมบอกโอ้
เกือบแล้วเกือบได้เกือบแตกแล้วไอ้เหี้ย
ก่อนเริ่มเกมผมบอกจะปกป้องพี่เองไงตอนนี้ <laughs> พี่จะหมดหลอดแล้วผมยังไม่โดนยิงสักนัดเลย
ไม่รู้ว่ากูตัวไหน ตัวไหนบอบแบบกูหลอยหลังอะตอนเนี้ยกูหนีอย่างเดียวอะ
อย่างน้อยพี่จะยิงไกลอยู่ มีเรือบรรทุกเครื่องบิน
มันถอยเว้ยมันถอยเว้ย
มันไม่เข้า มันไม่เข้า
เอาเอาเพื่อนจะชนกันเพื่อนจะชนกันเพื่อนเพื่อนชนกันแล้ว
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร damage ไม่เข้าถ้าชนกันเอง ถ้าเมื่อก่อนนะชนกันเองระเบิดไปแล้วไอ้ลำนั้นนะ
<laughs> ตามเรือสีชมพูไปดีกว่าไป
เรือสีชมพู เอ่อ ผมยังไม่เห็นเลย ตอนนี้มันตามหลังพี่
อุ้ย เหี้ยเอ้ยมึงจะมาทั้งกู
มาแหละ
มึงจะชนกู
แล้วเลือดเหลือหน่อยเดียวทั้งคู่เลย <laughs> มันยิงถึงอ่ะ
ใช่ไงมันยิงเราถึงอะเรายิงมันไม่ถึง
ปืนมันไกลมากเลย ดูมันยิงมาเป็น โอ้โห เพื่อนอึดเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่เพื่อนโคตรอึดเลย
งั้นเราอ้อม
น่าไปช่วยใช่ไหม
เนี่ยเราอ้อมมาตีฝั่งนี้ก็ได้ อุ้ยต่อปีมาด้วย
โอ้โหมาเป็นขโยงเลยสัตว์น่าไปช่วยนะสามต่อหนึ่งไม่ไหวอะ
ทำไงได้ พี่ไปถึงทางไหน ทางโน้นหรือทางเรา
ทางเราเนี่ยทางเรา
ทางนี้กำลังไป ทางนี้กำลังไป โอเค ต่อปีโหลดเรียบร้อย พร้อมหาเหยื่อ ยิงเรือลำสิบสามกิโล สิบสองกิโล น่าจะลำที่พี่เล็งอยู่นั่นแหละลำไฟติดอะ
อ่าใช่ อ้าวชิบหายละ เพื่อนระเบิดไปแล้ว
ออกขวาเลยพี่ออกขวาเพนเลย ออกขวาเพนเลย
มาบไอ้สัตว์ <laughs> เฮ้
สิบสามกิโลยิงไม่ได้ยิงไม่ถึง เรียบร้อยแพ้เลย
แพ้จ้ะ ไม่ไหวแล้วจ้ะ
ยิงใครไม่โดนเลย